บลิงนานาชาติไม่ปลื้มเหตุ FC ไปรับลิซ่าที่สนามบินเกาหลีพยายามเข้าถึงตัว จนทำให้ของขวัญเกือบฟาดโดนหน้าลิซ่า บลิงนานาชาติสอนมวย ถ้าหากว่าคุณเป็น FC จริง ต้องรู้จักให้พื้นที่ส่วนตัวกับศิลปิน ไม่ใช่ทำแบบนี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในขณะที่ผมนั่งทำคลิปอยู่นี้นะครับ ก็ยังคงไม่มีข้อสรุปใดๆออกมาสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่ระหว่างค่าย YG กับลิซ่าที่สัญญาเดิมของน้องนะครับ ได้หมดไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ว่าที่ยังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือสัญญาฉบับพิเศษ ซึ่งคาดว่าสัญญาฉบับพิเศษก็จะหมดลงหลังจบคอนเสิร์ตในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งตามข่าวนะครับทาง YG เองก็พยายามยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางลิซ่า แต่ก็ถูกน้องนะครับปัดตกถึง 2 ครั้ง โดยลือกันว่าสัญญาล่าสุดที่ทาง YG เสนอนั้น มีตัวเลขสูงถึง 50,000 ล้านวอนหรือว่า 1.3 พันล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนความชัดเจนที่ว่าลิซ่าจะต่อสัญญาหรือไม่ หรือถ้าหากว่าไม่ต่อ แล้วน้องจะไปลงเอยที่ค่ายไหน ก็คงจะต้องรอดูหลังจบคอนเสิร์ตอีกที และในช่วงที่ลิซ่านะครับเดินทางกลับเกาหลี เพื่อเตรียมขึ้นโชว์คอนเสิร์ตปิดฉาก World Tour ก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น เมื่อมีเหล่าแฟนคลับนะครับพยายามจะเข้าถึงตัวลิซ่าเพื่อมอบของขวัญ ถึงขั้นทำให้ผู้จัดการที่คอยดูแลลิซ่านะครับซึ่งปกติแล้วเป็นคนที่สุภาพนุ่มนวลถึงกับต้องตะโกนเสียงดัง บอกให้แฟนๆหยุดดันและอย่าโผล่เข้าหาลิซ่า โดยเฉพาะมีบางจังหวะนะครับที่มีคนยื่นของขวัญ ก่อนที่ของขวัญนะครับจะเกือบฟาดไปโดนหน้าของลิซ่าก็เรียกว่าเฉี่ยวไปนิดเดียว ตอนแรกนะครับน้องมีทีท่าตกใจ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังคงยิ้มออกมา แล้วก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชุลมุนมากที่สุด นับตั้งแต่น้องนะครับเดบิวต์มาเลยก็ว่าได้ และจากภาพเหตุการณ์ชุลมุน โดยเฉพาะจังหวะที่ของขวัญนะครับเกือบฟาดไปโดนหน้าลิซ่าก็ทำให้บลิงนานาชาติไม่ค่อยพอใจ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังต่อไปนี้ มาที่ความคิดเห็นแรกนะครับ คนแรกใช้ภาษาสเปนในการสื่อสารนะครับ กล่าวว่า ตอนที่โรเซ่มาถึงเกาหลี ฉันเคยคอมเมนต์ถึงพวก FC ที่พยายามให้ของขวัญ ฉันกลัวว่าพวก FC จะชนเธอ แล้วตอนนี้พอลิซ่ามาถึงมันก็เกิดหายนะครั้งใหญ่จริงๆ พวก FC ไม่ได้ให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เธอเลย พวกเขาตีโดนหน้าเธอ ในขณะที่พยายามให้ของขวัญแก่เธอ และพวกเขาไม่สนใจเลยว่าเธอเพิ่งมาถึง พวกเขาไม่สนใจว่าเธออาจจะเหนื่อย พวกเขาตะโกนใส่เธออย่างบ้าคลั่ง อย่างไม่หยุดและไม่เคารพเธอ นั่นไม่ใช่ FC คุณจะเรียกตัวเองว่า FC ได้อย่างไร ถ้าหากว่าคุณไม่ดูแลและไม่เคารพตัวศิลปิน เรื่องนี้มันทำให้ฉันโกรธจริงๆ คนต่อมาก็ใช้ภาษาสเปนในการสื่อสารเช่นกันนะครับ กล่าวว่า พวก FC พยายามที่จะให้ของขวัญแก่เธอ โชคดีที่พวกเขาตีโดนเธอด้วยของขวัญชิ้นเล็กๆ ไม่ใช่สิ่งอื่น เพราะว่ามันอาจทำให้เธอได้รับบาดเจ็บได้ ต่อมาครับกล่าวว่าเป็นเรื่องดีที่เห็นแฟนๆมากมายต้อนรับเธอ แต่ว่าสิ่งนี้อาจทำให้เธออึดอัด พวกเขาควรมีพื้นที่ให้เธอ คนต่อมาใช้ภาษาสเปนนะครับ เรารักเธอที่เธอมีรอยยิ้มที่อบอุ่น เธอน่ารักและใจดี แต่ว่าพวก FC ต้องเรียนรู้ที่จะเคารพศิลปิน ถ้าหากว่าเป็นฉัน ฉันคงจะมีความสุขมากที่ได้อยู่ใกล้ๆลิซ่า แต่ว่าฉันต้องแน่ใจก่อนว่าจะไม่ทำให้เธอไม่สบายใจ หรือว่าบังเอิญไปทำร้ายเธอ ก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่าลิซ่าเป็นนางฟ้า เธอไม่เคยหยุดยิ้มให้แฟนๆ บางคนอาจหลงลืมไปว่าเธอเป็นมนุษย์ และสมควรได้รับความเคารพเช่นกัน ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เป็นชาวเกาหลีนะครับ กล่าวว่า เธอคงจะตกใจมาก แต่ว่าลิซ่าก็ยังคงยิ้มให้กับทุกคน เธอเป็นคนที่จิตใจดีมาก เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมาที่เป็นชาวเกาหลีนะครับ กล่าวว่า มันคงจะแปลกถ้าหากว่าแฟนๆปล่อยให้ลิซ่าได้เดินอย่างสบายๆ ฉันสังเกตได้ว่าหน้าของลิซ่าดูเหนื่อยมาก เธอควรพักผ่อนและโชว์คอนเสิร์ตส่งท้ายให้ดีที่สุด ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนต่อมานะครับลิซ่ามักจะยิ้มและให้ความเคารพแฟนๆของเธออยู่เสมอ ตอนนี้เธอเติบโตขึ้น ฉันขอให้คุณทำในสิ่งที่คุณอยากทำ จงรักตัวเอง ทำเพื่อตัวเอง เราจะรักและสนับสนุนคุณตลอดไป ลิซ่า ต่อมาก็เข้ามาแชร์มุมมองว่า เราต้องรวมพลังเพื่อปกป้องลิซ่าจากพวกแอนตี้ที่พยายามทำให้ชื่อเสียงของเธอเสื่อมเสีย และทำให้แฟนคลับอย่างเราแตกแยก ช่วยกันสตรีม ติดต่อ มีส่วนร่วมกับเพลง การทำงานร่วมกันของลิซ่าบนทุกแพลตฟอร์ม Instagram แบรนด์ และโฆษณาของเธอ คอยให้กำลังใจเธอนะ สู้ๆ ต่อมาก็ตั้งข้อสังเกตว่า เป็นครั้งแรกที่เราเห็นคุณผู้จัดการโกรธ ขอบคุณที่ปกป้องลิซ่านะพี่ชาย นับถือคุณจริงๆ ต่อมาเป็นชาวอินเดียนะครับ กล่าวว่าลิซ่ายังคงยิ้มได้ แม้ว่าฝูงชนจะชุลมุนขนาดนี้ เรารักลิซ่าจากอินเดีย ต่อมานะครับ ฉันชอบที่หนึ่งในบลิงที่เดินอยู่ด้านหลังของเธอ หันมาดุใครบางคน ด้วยการพูดว่าอย่าแตะต้องเธอ ซึ่งมันถูกต้อง 100% ขอบคุณสำหรับสิ่งนั้น คนต่อมานะครับกล่าวเสริมว่า ใช่ ฉันเห็นแบบนั้นเหมือนกัน ฉันกลัวมากถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับลิซ่า นาทีนั้นพวกเขาบ้าไปแล้ว ต่อมาเสนอแนะว่า เราควรปล่อยให้เธอมีพื้นที่หายใจบ้าง ฉันรู้ว่าเธอไม่เหมือนใคร เพราะว่าเธอจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ยามที่แฟนๆต้องการเธอ ต่อมาก็เสนอแนะว่าทำไมลิซ่าถึงได้ใจดีขนาดนี้นะ เรามาดูแลและเคารพพื้นที่ของกันและกันกันเถอะ เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวว่า นี่แสดงให้เห็นว่าราชินีและลิซ่าของเราโด่งดังขนาดไหน แต่ว่าได้โปรดบลิงควรระมัดระวังและเมตตาผู้อื่นให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลิซ่าทีมงานและสมาชิกคนอื่นๆ ต่อมานะครับอุทานว่า โอ้พระเจ้า โปรดอย่าทำแบบนั้นอีกเลย มันไม่ได้มีแค่บอดี้การ์ดเท่านั้นที่ไม่พอใจ แต่ว่ายังรวมถึงตากล้องทุกคนที่โกรธพวกคุณด้วย จงอย่าผลักไอดอลของคุณแบบนี้ โปรดหยุดให้ของขวัญ หรือว่าจดหมายในสนามบิน และโปรดจำไว้ว่า YG ไม่อนุญาตให้ไอดอลทุกคนได้รับของขวัญจากแฟนๆ มันอันตรายเกินไป เรารู้ว่าลิซ่าช็อก แต่ว่าเธอก็พยายามยิ้ม เรารู้ว่าบลิงจากประเทศอื่นก็จะมาดูคอนเสิร์ตตอนจบ พวกเขาตื่นเต้นมากที่ได้พบกับลิซ่าอย่างใกล้ชิด แต่ว่าคุณทำให้ลิซ่าของฉันหวาดกลัวนะ รู้ไหม แน่นอนว่านี่คือความวุ่นวายสุดๆ ต่อมาครับ นี่เป็นบรรยากาศในสนามบินที่วุ่นวายที่สุดสำหรับลิซ่าอย่างแน่นอน เหมือนมีคนผลักเธอด้วย และผู้คนก็พยายามเข้าใกล้ลิซ่าเพื่อให้เธอรับของขวัญ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องขอชื่นชมวอนแจ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วย สำหรับวอนแจก็คือผู้จัดการของลิซ่าที่อยู่ด้านหลังนะครับ คนต่อมานะครับ แฟนๆควรให้พื้นที่กับลิซ่าบ้าง เธอถึงกับโดนตีเข้าที่หน้า แต่ว่าเธอก็ยังยิ้มเหมือนกับไม่เป็นไร เธอเป็นคนโปรดของฉันเหมือนเดิม ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่า เรารักเธอนะลิซ่า เธอยิ้มอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะมีคนทำให้เธอเจ็บก็ตาม ทุกคนโปรดเคารพและรักเธอด้วย ต่อมาครับ ลิซ่าเธอยังคงยิ้มได้อย่างสดใส แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจก็ตาม ฉันรู้ว่าทุกคนตื่นเต้นที่ได้เห็นเธอ แต่ว่าคุณควรให้พื้นที่กับเธอ คุณรู้ไหมว่าลิซ่าคือหนึ่งในไอดอลที่ถ่อมตัวที่สุด เธอมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆทุกคน เธอพยายามรักษารอยยิ้มของเธอไว้ นั่นคือเหตุผลที่ฉันรักเธอ ต่อมาครับ ฉันรักและจะอยู่ที่นี่เพื่อคุณตลอดไป ไม่ว่า YG จะทำอะไรกับคุณก็ตาม คุณเป็นคนดีและบริสุทธิ์ เกินกว่าจะถูกเกลียดชังแบบนั้น ไม่มีข่าวลือใดที่จะทำให้เราหันหลังให้คุณได้ มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ โอ้พระเจ้า ฉันรู้สึกกังวลมาก เมื่อดูสิ่งเหล่านี้ และรู้สึกโล่งใจมากที่เธอมาถึงรถตู้ แล้วไหนล่ะ ที่พวกแอนตี้บอกว่าลิซ่าเปลี่ยนไป ลิซ่ายังคงใจดี ยิ้มแย้ม โบกมือให้แฟนๆ ด้วยความถ่อมตนของเธอ แม้ว่าจะมีคนบ้าผลักเธอ จนฉันเห็นว่าเธอมือสั่น เธอถูกตีเข้าที่หน้า และมีผู้คนเบียดเสียดก็ตาม เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ